ฮัลโหลสวัสดี โอโยกันไซมา ตอนนี้เราอยู่ไร่สตรอเบอรี่นะคะ ก่อนกลับกรุงเทพ ตอน ถ่ายฉันเอง <laughs> ตอนนี้อยู่ไร่สตรอเบอรี่นะคะฉ่ำมากนี่เป็นแก้วนมนม เดี๋ยวจะแพนให้ดูสตรอเบอรี่นะคะ ฮัลโหล <laughs> เอ้าผู้หญิงคน เธอ เธอ ลุกเข้ามาสิ เอาไม่ใช่สิ โอ้ยโยกเลยมา ตอนนี้เราอยู่ไหนกันคะ
ตอนนี้อยู่ที่สวนสตรอเบอรี่ค่ะ
อ่า อ่า
สวัสดีค่ะ
อ่า อยู่ เจแปนนะคะ ห้ามเออเวลากินก็ห้ามทิ้งก้านสตรอเบอรี่ไว้ที่นี่นะคะ ทำไมฉันต้องแพนไปหาเธอ
มันเลิศมาก
นะฮะ เดี๋ยวจะแพนให้ดูสตรอเบอรี่นะคะ มันจะฉ่ำนะ มันไม่เหมือนสตรอเบอรี่ที่ไทย มันจะฉ่ำๆมาก เนาะลูกโตๆโอ้นี่ ไหนอะเห็นไหมอะ เนี่ย ตายแล้วใหญ่ไปหมด นี่ เดี๋ยวแค่นี้เนาะ
อ๋อสตรอเบอรี่บ้านเขานะ ใหญ่ไปหมดเลย ดูเต็มไปหมดนะ แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวกินก่อน บ๊ายบาย ให้ชั่วโมงนี้ ลูกใหญ่มาก
นี่สตรอเบอรี่ใหญ่แบบ purple
นี่อันนี้สวยกว่า
นี่นี่นี่ ใหญ่แบบ over แบบเอาอยากให้ให้ชมแบบ เอช ดี เอช ดี นี่ ใหญ่เวอร์ฮัลโหลฮัลลานู่น
อร่อยด้วย
อร่อยมากนะ แล้วก็กินกับนม ฟิน finale ดูดูสวนสตรอเบอรี่